จ้าเอ๋หนึ่งสองสามอย่าเพิ่งตกใจนะคะ หลังจากที่เห็นหน้าอันแท้จริงของดิฉันนะคะ ซึ่งไม่มีอะไรอยู่บนใบหน้าเลย โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มกันด้วยรองพื้นนะคะ เราเองก็เคยมีฝีมือแต่งหน้าอยู่บ้าง แต่วันนี้ ห่างเหินมานานแล้วอะเอาจริงมันขี้เกียจรู้ปะการที่ต้องตื่นมาแต่งหน้าแบบทุกวี่ทุกวันอะเออ ตื่นมาก็สายแล้วอะแต่วันนี้อยากหน้าแน่นนิดนึงนะคะ ก็เลย ทำอะไรที่เราเป็นสิ่งที่เราเคยรักบ้างดีกว่า ถึงแม้มันจะผ่านมานานแล้วก็ตาม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเดบิวต์เนาะใครที่ติดตามช่องเรามาก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะล่าคลิปล่าสุดรู้สึกว่าคนจะเข้าดูเยอะมากเลยในในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ คือจริงๆอะ เราพอแต่งหน้าได้เว้ยเราก็เคยไปแต่งหน้าแบบพวก อ่า พวกเพื่อนเจ้าสาว แม่เจ้าสาวอะไรทำนองนี้อยู่นะคะ แต่หลังๆมาแบบ เริ่มแต่งเท่าที่แบบ natural look อะเนาะก็ไม่รู้จะแต่งหน้าจัดไปไหนนะคะ เพราะว่า จะแต่งเป็น drag queen ไปเลยก็เดี๋ยวคนจะตกใจเอานะคะ ถามว่าพอแต่งได้ไหมก็เคยแต่งอยู่ ก็พอแนะนำผลิตภัณฑ์ได้บ้างว่าผิวหน้าประมาณไหนให้ใช้อะไรประมาณไหนสำหรับเราอะเราเป็นคนหน้ามัน เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้รองพื้นที่มัน ควบคุมมันแล้วก็พวกแป้งที่มันใช้สำหรับควบคุมใบหน้าไม่ให้มันมันไปกว่านี้ ขอบคุณกล้องนะคะที่มีฟิลเตอร์ปรับหน้าเนียนให้ เพราะของจริงน่ากลัวมาก โอเคค่ะคุณผู้ชม หน้านวลแล้ว และดูไม่มีเศษซากอารยธรรมรอยสิวแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะขอ เหลากรอบหน้านิดนึงนะคะ contour กันบ้าง อันนี้เป็นเครื่องสำอางที่เราได้มาจาก ไปร่วมกิจกรรมของ เอ็กซ์ Cosmetics นะคะ ก็ เขาส่งมาให้ รู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะ ส่งมาให้นานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนมากจะมีแบบ เออ เอามาแต่งอะไรแบบนี้แหละ แล้วก็มาฝั่งไฮไลท์กันไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่รอ ถามว่าใครรอก็ไม่มี จริงๆอะเรื่องการแต่งหน้า ปัจจุบันอะใครมันก็แต่งได้แล้วเนาะคงไม่ต้องมานั่งสอนเป็น tutorial แบบสมัยก่อนแล้วอะสมัยก่อนการหาคลิปแต่งหน้าที่เป็นแบบ สอนแต่งหน้าให้เข้ากับตัวเองจริงอะยากมาก สมัยก่อนก็มีอะไรล่ะโมเมพาเพลินหนึ่งกลุ่ม ก็รุ่นเดอะรุ่นตำนาน ฉันดู ขณะที่กินข้าวเที่ยงทุกวันเพราะฉันชอบมาก สมัยก่อนอ่ะมันก็จะมีอะไรล่ะ เกาหลีเทรนเกาหลีมาแต่งทีก็น่าวอกมาดามสกอตหนึ่งนะคะ เจอได้ทั่วไปตามอ่าห้องนาฏศิลป์งานกิจกรรมจะต้องเจอ ทุกคนจะต้องเคยพบเจอกับมาดามสกอตเรารู้สึกว่าไฮไลท์ตัวเนี้ยมันมันช่วยกระจายแสงมากกว่านะคะ มันไม่ได้ช่วยเรื่องปกปิดเท่าไหร่ ก็ไฮไลท์เนาะ เออ แล้วก็ลืมไป ไม่ใช่คอนซีลเลอร์ ถ้าคอนซีลเลอร์มันช่วยเรื่องปกปิด แต่อันนี้มันจะเป็นช่วยในเรื่องกระจายแสง ปกติแล้วก็ไม่ค่อยใช้คอนซีลเลอร์นะ เพราะเรารู้สึกว่า บางทีมันก็หนักหน้าไปอะเนาะ บางทีถ้าเลือกได้อะ ก็อยากหน้าสดแหละ แต่หนังหน้าไม่ดีไง บางทีไปต้องเจอผู้ชายก็ต้องปั้นหน้านิดนึงเนาะว่าเออให้มันออกมาแบบนี้แบบนี้แต่อากาศเมืองไทยอ่ะไม่รู้ว่าจะร้อนไปไหน บางทีแต่งไปแล้วแบบว่าเอือดไหลย้อยสังขยา แล้วก็โอเคอ่ะอากาศเมืองไทยมันร้อนเนาะ ต่อไปนะคะ เพิ่มสีแก้มที่เป็นลักษณะครีมนะคะและอันนี้ทริคนะคะก็คืออันไหนเป็นครีมให้ใช้ครีมให้หมด ไม่ใช่ว่าลงแป้งไปแล้วเรากลับมาใช้ครีมไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่เรานำมาใช้ปัดแก้มทาแก้มกันนะคะ ก็ลงไปเลย อันเนี้ยแนะนำนะคะว่ามันเนื่องจากว่ามันแห้งเร็วเพราะฉะนั้นอะลงทีละข้าง ลงทีละข้าง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งก่อนแล้วมันจะเป็นรอยจ้ำแดงๆเหมือนโดนดูดมาไม่โอเค ดูมีสีขึ้นหรือยัง ดูมีสีขึ้นแล้ว แต่ไฟแรงเวอร์ ไฟแรงแบบแรงๆไม่งั้นมันจะเป็นรอยจ้ำแดงๆนะคะ ถ้าไม่รีบเกลี่ยเนาะ เออ บอกไว้ก่อน จริงๆการลงที่เป็นแบบพวก อ่า blush on ที่มันเป็นครีม อันนี้เราใช้ลิปสติกเนาะ มันก็จะช่วยให้แบบแก้มมันก็ดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะ และพอลงสีที่มันเป็นฝุ่นไปเนี่ย มันก็จะแบบกลืนไปติดทนกว่านั่นเองค่ะ ก็ดูมีสีขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการลงแป้งนะคะ ก็เป็นแป้งคู่ใจอยู่กับเรามาอย่างเนิ่นนาน พี่สาวบูเต้ <laughs> อยู่มานานมาก เอาจริงๆถึงมันจะราคาถูกแต่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันแบบมันโอเคกับเราอะเราก็เลยรู้สึกว่ายังไม่เจอแป้งตัวไหนที่มันที่มันตอบโจทย์เราได้ขนาดเนี้ย เออ บางทีการลองของที่มันแบบว่า เออ เราใช้เป็นประจำแล้วแบบว่า เออ ผลลัพธ์มันดีอยู่แล้ว มันก็ไม่อยากลองของใหม่ถูกไหมล่ะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้อะ เออ เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมันก็แฮปปี้ดี เออ ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าจะไปให้ลองอะไรใหม่แล้วแบบไม่โอเค แล้วก็ก็พยายามจะลองให้หลากหลายนะคะ พอมาทำคอนเทนต์ YouTube แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์ beauty บ้างอะไรบ้าง ถึงแม้จะไม่ได้ beauty ก็ตาม เราเป็นคนหน้ามันง่ายโดยเฉพาะช่วง T-zone นะคะ ก็ช่วงอาจตั้งแต่หน้าผากลงมาถึงจมูกคาง ค่อนข้างมันเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นตรงจุดนี้ แล้วก็เปลือกตานะคะ เปลือกตาแล้วก็เป็นคนเปลือกตามันเช่นเดียวกัน สีลิปหรือว่าสี blush on ที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะยังดูแบบอมชมพูหน่อยๆ ทำให้หน้าเราดูอมชมพูหน่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องหน้าลอยเดี๋ยวเราจะปัด contour กัน เพราะว่ามันดูสว่างกว่าสีแขนดิฉันมากเลยนะคะ ตอนนี้ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเรามีช่างไฟไม่ใช่สิ เรามีไฟดวงเบลเลอร์เบล่าอยู่ตรงหน้าเรานะขนาดนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ดูแบบหน้าลอย <laughs> ต่อมาเราจะใช้แป้งเด็กนะคะ เป็นการเอ่อ baking ลงแป้งที่มันเป็นลักษณะแป้งฝุ่น เพื่อเพื่อให้มันเซ็ตตัวนะคะ ให้มันดูแบบระหว่างที่เราไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เราเขียนคิ้วอะไรเงี้ย หน้าบริเวณเนี้ยมันจะได้ไม่มันเนาะ จริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้แต่งแบบนี้หรอก แต่วันนี้แบบอยากโชว์เหนือไง โอเค ต่อไปก็จะไปในเรื่องของคิ้วกันนะคะ เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า วันนี้มาแบบชิลๆมากเลยอะ ไม่ได้เตรียมคอนเทนต์ ไม่ได้อะไรมาพูดเลยอะ จริงๆก็พูดได้นะ เรื่องแบบแต่งนงแต่งหน้า แต่ว่าคิดว่าคนเขาคงมีทักษะกันแล้วแหละ แนะนำได้อยู่ส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของคิ้วเนาะ ก็คิ้วใครคิ้วมันนะคะ เพราะคิ้วแต่ละคนทรงไม่เหมือนกัน จะให้เราไปบอกให้เขาเขียนตามเราก็ไกลอยู่ แต่ก่อนก็เราชื่นชอบใครนะ เอ่อ Lady Gaga อะไรเงี้ยหรอ แล้วเราก็จะเขียนคิ้วตามนาง ซึ่งโครงคิ้วเก่าเราไม่ได้เป็นตามนางเว้ย เราเป็นหน้าเอเชีย แล้วก็ไปเขียนคิ้วแบบนั้นน่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือน่ากลัวมาก เป็นแบบเป็นเด็กกระเทยโปกที่แบบว่าแต่งหน้าจัด คิ้วเข้มดำมาก แล้วสมัยก่อนกาก้าแต่งหน้าแบบ natural look ที่ไหนล่ะ เพื่อนแบบว่าเห็นแล้วอึ้งอะ โดยเฉพาะวันประถมนิเทศอะ เป็นอะไรที่แบบว่า มั่นนะ แต่ก็ไม่น่าทำเลย ถ้าย้อนเวลาไปได้ก็จะบอกตัวเองว่าหนูอย่าหาทำลูกมันไม่เลิศ แต่ก็นะคะ การแต่งหน้ามันก็คือการผจญภัยนะคะ ใครใครทำอะไรทำนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนมีทริคแล้วก็เคยพลาดพลั้งกับการแต่งหน้ามาแล้ว เช่นดิฉันเป็นต้นค่ะ แต่ว่าการแต่งหน้ามันก็เป็นศิลปะ เออ อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ มันไม่ผิดหรอก คุณไม่ต้องมา worry กับการปัดแก้มของฉันที่เข้มเกินไป หรือลิปสติกที่สีแดงเกินไป มันก็เป็นความชอบ มันก็คือศิลปะ โดยคิ้ววันนี้เราจะไม่ให้โก่งมาก เพราะยังไม่ได้กัน เนื่องจากลักษณะคิ้วของเราเป็นคิ้วที่ค่อนข้างตรงแถมตกลงมา เราก็เลยกันคิ้วให้มันมีลักษณะที่แบบ หางหายออกไปค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะเราจะยกหางคิ้วเราให้มันเชิดขึ้นให้มันสูงขึ้น แต่สำหรับใครที่คิ้วแบบเป็นคันศรอยู่แล้วอันนั้นก็แค่เล็มๆปลายๆออกก็ได้นะคะ เราใช้ดินสอแบบคุ้มมากอะ คิดว่าจะต้องซื้อใหม่ในเร็ววัน เกลี่ยไอ้พวกแป้งที่เราลงไปบนหน้าผากเมื่อกี้ แล้วก็เอาลงมาทับๆคิ้วหน่อยนะคะ อันนี้เป็นทริคของเราไม่รู้นะ เราจะชอบให้แบบ ให้ตรงบริเวณคิ้วอ่ะมันมีความโดนแป้งบ้าง แล้วจากนั้นเราก็จะมาทับด้วยฝุ่นอีกทีนึงที่เป็นฝุ่นพวกอายแชโดว์สีน้ำตาล แล้วก็เขียนทับอีกทีมันถึงจะดูแบบกลืน ดูไม่เป็นคิ้วสักจนเกินไป ที่เขียนคิ้วสีน้ำตาล อันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีติดกระเป๋าอยู่บ้างแหละ แนะนำให้ซื้อแปรงนะคะ ลงทุนกับชุดแปรงนิดนึงสำหรับการเอาเอ่อซื้อมาไว้สำหรับแต่งหน้าเนาะ เรารู้สึกว่าชุดแปรงสักดีๆสักเซตหนึ่งเนี่ย มันก็ช่วยให้คุณประดิษฐ์ลุคได้หลากหลายมากขึ้น เราซื้อแปรงมาเยอะมาก แต่ถามว่าใช้จริงๆอ่ะก็ใช้อยู่แค่ สามสี่ ชิ้นวนไปวนมาแค่นั้น ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีตาของเราอยากจะเพิ่มเข้มกว่านี้อีก เพราะอยากให้มันมีความ ดุเดือดกว่านี้นิดนึง เพราะว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว เราจะไม่เบานะคะ วันนี้เราจะต้องจัดใหญ่ ในกล้องดูจืดมาก แต่ของจริงคือแบบ เข้มแล้วนะคะ เข้มแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้แปรงพุ่มอันนี้นะคะ มาเกลี่ยสี ให้มันมีความกระจายกันนิดนึง มันจะได้ไม่ดูเป็นชั้นสีจนเกินไปนะคะ ให้มันมีความแบบไล่ระดับกันไปด้วย วู้ วู้ girl เป็นไงล่ะ ลุคนี้ อย่าหาทำไปเดทนะ อย่าหาทำเตือนแล้วนะ รับรองว่ากรี๊ดพอปัดแก้มปัดอะไรมันจะดูละมุนกว่านี้ เพราะตอนนี้มันดูโดดมากสำหรับดวงตาของเรานะคะ โอเค ต่อไปจะปัดมัสคาร่าแล้วก็ติดขนตากันนะคะ นี่คือมัสคาร่า อันนี้คือกระเรม
នេះគឺម៉ាស្ការ៉ា។
คลิปในตำนานเลยนะเนี่ย น้องเขาโตแล้วมั้ง ขอขนตาล่างด้วยนะคะ ปัดเลอะๆได้ไม่เป็นไรเพราะว่า วันนี้เราแต่งตาเข้มแล้วก็ให้มันมี texture ของขนตาล่างนิดๆหน่อยๆก็ยังดี เป็นไงคะ ลุยดวงตาของเราในวันนี้ พอติดขนตาแล้วมันดูแบบ มันดูมีอะไรเนาะ เออ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอาการ contour แล้วก็ปัดแก้มนะคะ แล้วก็สันจมูกต่างๆ contour วันนี้นะคะ ขอเรียกว่า contour หน้าไหม้ ขวานฟ้า หน้าดำ ครึ่งหน้า เดี๋ยวเราจะลงตรงไรผมด้วยนะคะ ให้มันดู มีมิติมากขึ้น บริเวณนี้จะได้ไม่ดูแบบแบนเกินไป โอเค contour ของเรานะคะ แล้วก็จะมาที่ สันจมูกของเรา เราต้องการให้ สันจมูกเราเล็กนะคะ แล้วก็ ปั้นมันขึ้นมานะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะให้หมอปั้น แต่ตอนนี้ขอปั้นเองก่อน เดี๋ยวขอเพิ่มไฮไลท์ตรงบริเวณ จมูกหน่อยนะคะ ปัดแก้มกันเถิด สีแก้มวันนี้ก็จะออกเป็นโทนส้มๆหน่อยละกัน ส้มอีก ส้มหวานๆเลยแม่ ใครที่ดูช่องเรานะคะ แล้วรู้สึกอยากให้ปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรตรงไหนก็เม้นมาบอกได้นะ หรืออยากจะให้เล่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษกับรายการมาคุยไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามาแต่งหน้ากันนะคะ ก็พิมพ์บอกในนี้ได้ก็ได้ หรือจะไปพิมพ์บอกตามคลิปนู้นคลิปนี้ก็ได้นะคะ จริงๆอยากทำเป็นเหมือนพื้นที่ให้พูดคุย ร่วมกันนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรกับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น คลิปล่าสุดก็เมแกนและแฮร์รี่เนาะก็ฝากไปด้วยนะคะ รู้สึกว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นกระแสที่กำลังเกิดขึ้นเนาะ โอเค สีลิปวูวันนี้แก้ม เรียกได้ว่าคุณพระขาละครลิงหนึ่งนะคะ ลิปก็วันนี้จะเป็นสีนูดๆละกัน จะมีการเขียนขอบปากนิดหน่อยเพื่อให้มันดู อวบอิ่มนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็น finish look ของเราแล้วนะคะ หลังจากที่แต่งมากันอย่างยาวนานเนาะ นี่ก็เรียกได้ว่า อื้อหือ จัดเต็มเลยทีเดียวหลังจากที่ไม่ได้แต่งอะไรแบบนี้มานานมาก ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากให้ทำลุคไหนก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้ หรือว่าชอบคอนเทนต์แบบไหนก็บอกเรามาได้นะคะสำหรับคนที่ชอบรายการมาคุยไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการเป็นทางการนะคะ ก็เป็นลุคแต่งหน้าประมาณนี้แล้วกัน ก็อยากจะกลับมาทำคอนเทนต์แต่งหน้าบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะรู้สึกว่าหลังๆนี้ก็ไม่ได้จัดเต็มกับการแต่งหน้ามาขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ก็ถือว่า พอสมควรแล้วแหละนะคะ <laughs> วันนี้ก็ต้องไปล้างแล้วนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าไปไหนนะคะ แต่งหน้าแล้วก็ล้างหน้านอนเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้ไปปาร์ตี้ที่ไหนนะคะ ใครที่ชอบวิดีโอไหนก็เม้นบอกเราได้ หรืออยากจะให้เราแต่งหน้าลุคประมาณไหนก็บอกเราได้เช่นเดียวกัน หรือเรื่องราวสำหรับรายการมาคุยไรชอบแบบไหนก็บอกเราได้นะคะ เรายินดีที่จะไปเสิร์ชหาข้อมูลแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังผ่านมุมมองของเรานั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ดิฉันค่ะ หรือจะไปติดตามเพจ Facebook Kana Shine ก็ได้นะคะ Instagram Kana Shine หนึ่งเก้าเก้าเก้า นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ก็ สวยไหม เออ ดูเป็นกระเทยขึ้นมาหน่อย ปกติก็ดูกระเทยอยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย